ห้องอัดเพลง แล้วก็เอาแล็ปท็อปมาตั้งตัวเดียว แล้วก็เราก็ร้องเพลงตัวนี้แล้วก็
เอา อันนี้ไว้ไลฟ์อะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไว้ไว้ไว้ออกเพลงฮะหมายความว่าทำเพลงฮะ
ออกเพลง
หมอร้องเพลงอะไรอ่ะ
น้ำน้ำพริกเหรอ
น้ำพริก
น้ำพริกดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่ง
เฮ้ย แตงแตงแตง
ดัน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 
ถึงเราไม่ค่อยมีนั่นน้ำพริกปลาทู
โอ้ยเก่ามาก
โทษทีโทษที
SuperDoc คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
อ่า
จะไปจีบปูจ้าคนงาม
พอไปถึง SuperDoc เอิ้นถามตาจะไล่ปิดประตู
ปั้งเอ้ยเอ้
เอ้ยเอ๊ะตลาดมโน
ย เป็นแบบว่าพื้นเมืองนิดๆอ้าว
อ๋อ หลังจากนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
จากเรื่องเพลงก็คือเปลี่ยนไปแล้วไปดูขบวนแล้ว
เฮ้ย ห้องนี้ก็น่าจะสักสักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
ไม่มีอะไรก็คุมอะไรไม่ได้เลย ห้องนี้มีสิบล้าน
บอกมึงก็ตีตีเวอร์
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสาธุขอให้ราคาที่พวกคุณพูดนี่มันเป็นจริงนะครับแล้วก็ผู้จัดการธนาคารที่ผมกู้เงินอยู่เพิ่มวงเงินให้ผมนะครับ
ครับ ครับครับ ครับมาดูว่าคุณหมอสุนิลเนี่ยเขาว่ากันว่าแต่ละจุดของบ้านนี่ทีเด็ดทั้งนั้นตอนเต็มรออยู่นู่นแล้วครับ
กดตรงนี้เลยครับนี่หรือว่าตอนอื่นของรายการของเราก็ได้นะครับนี่โจโย่
โย่